นี่เลยนะครับ ก็เดินสายโปรโมทกับพี่ๆสื่อมวลชนเป็นวันที่ 2 แล้วล่ะน้องจ๋า
จ้ะ
แล้วก็ทีมนักแสดงนะฮะจาก ซีรีส์เรื่อง Coffee Prince เวอร์ชันไทยก็วันนี้มีใครบ้างมีแม็กมีเต๋ามีเบนมีหยีนะครับผมก็ไปพูดคุยกับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับอ่ะลองฟังดูครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับที่เรามาเยี่ยมชมมาเยี่ยมแล้วมาฝากผลงานให้กับทางสื่อครับผม
โหพี่ๆทุกคนอยากดูมากแล้วครับ ตั้งหน้าตั้งตารอวันพรุ่งนี้แล้วครับผมที่จะได้ดู Coffee Prince
ตื่นเต้นเหมือนกันนะก็ว่าจะออกมาเป็นยังไง
อยากให้ทุกคนน่ะลองเปิดใจดูแล้วกันนี่คือผลงานคนไทย ซึ่งผมเชื่อว่าผลงาน production เนี้ยไม่แพ้แบบว่าผลงานของระดับเอเชียหรือระดับโลกที่ไหน คือเราเป็นซีรีส์ที่เป็นเรื่องแรกของเมืองไทยก็ว่าได้นะครับที่ถ่ายทำแบบภาพยนตร์
พวกเราก็ทำอย่างเต็มที่นะฮะ แล้วพรุ่งนี้ก็จะฉายแล้ว ผมเองก็ตื่นเต้นนะฮะ รับรองมันต้องออกมาดีนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเชิญชวนญาติๆพี่น้องคนอื่นมาดูด้วยกันนะครับ
เอาละค่ะ นอกจากนี้พี่ๆสื่อมวลชนก็ยังได้เปิดใจถึงกระแสของซีรีส์เรื่องนี้ให้ได้ฟังกันก่อนที่เราจะได้ชมกันเป็นตอนแรกในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
เป็นการทำในรูปแบบเวอร์ชั่นของคนไทย เป็นผู้กำกับไทย แล้วก็เป็น location ไทย เป็นนักแสดงไทยทั้งหมดนะคะ แล้วก็เรามาลองดูว่าเออเนี่ยเมืองไทยเราอ่ะมีสถานที่สวยๆ ไม่แพ้เกาหลี มี นักแสดงเก่งๆ ไม่แพ้เกาหลีเหมือนกัน แล้วก็เรามาลองดูว่ามุมมอง Coffee Prince ของเมืองไทยเนี่ยหนุ่มๆเขาจะน่ารักขนาดไหนว่า character น้องๆชัดเจนนะแต่ละคนแล้ว คิดว่าสู้ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะคนละสไตล์กันเนาะเออก็แบบของไทยเราก็มีแบบน้องๆที่แบบน่ารักนะอีกสไตล์หนึ่งแล้วก็ของเกาหลีเขาก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งแต่ว่าเชื่อว่าคนไทยนี่ก็ฮอตไม่แพ้เกาหลีแน่นอนเพราะดูจากแฟนคลับที่มาวันนี้แล้วก็น่าจะอนาคตน่าจะแบบดังอยู่ค่ะ คิดว่าน่าจะอยู่ในกระแสเพราะว่า เวอร์ชันเกาหลีดังมาก แล้วก็แบบพอฉายนี่ก็เป็นที่รู้จักนักแสดงก็เป็นที่รู้จักกันเป็นที่รู้จักไปเลย แล้วก็เวอร์ชันไทยเชื่อว่ามีคนติดตามดูตั้งแต่เริ่มรู้ว่าจะทำอยู่แล้วล่ะ แล้วก็แบบแฟนคลับเขาก็คงจะติดตามแหละว่าจะ on air วันไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผลอๆอาจจะมีเกาหลีจีนอะไรอย่างเงี้ยรอดู ของเวอร์ชันไทยก็ได้ค่ะ
โอ้น่าสนใจน่าสนใจ แววดีหล่อทุกคนหล่อกว่าเกาหลีนะคะแล้วพี่ว่าก็มีเป็นความหล่อแบบ น่ารักแบบคนไทยดูจากเวอร์ชันเกาหลีเนี่ย มันฮิตมากนะ พี่ว่าแค่ว่าเรามาทำเวอร์ชันไทยเนี่ยมันก็ฮิตอยู่แล้วล่ะ คือทุกคนก็คงฮิตอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ต้องไปดูความสามารถของน้องเขา ถ้าทำได้ดีพี่ก็ว่าไม่แพ้เขาหรอก เราน่าจะให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามชมดูนะคะ
น้องๆแต่ละคนก็มีชื่อเสียงมีอะไรอยู่แล้วก็น่าจะมีแววสร้างกระแสความน่าสนใจได้ดีครับพอมาทำในไทยความน่าสนใจผมว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันผสมผสานเอกลักษณ์แบบไทยเข้าไปด้วยครับมันไม่ได้ว่าไปก๊อป pattern ของเขามาอย่างเดียว
นะครับผมกระแสตอบรับและกำลังใจจากพี่ๆสื่อมวลชนดีขนาดนี้นะครับในวันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับดูฝีไม้ลายมือของพวกเขาตอนแรกทางช่อง True Asian Series 3 ทุ่มทาง TrueVisions 64 นะฮะ
อือหือ
True Vision 64 วันพรุ่งนี้
ใช
นะครั่บ ฉะนั้นเนี่ยนะฮะ เพื่อเน้นกระแส Coffee Prince เนี่ยนะฮะ ผมมีสกู๊ปมาให้ดู <laughs> ทำไมฮะ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากนะฮะ เอาแล้วคุณไปดูสกู๊ปนี้แล้วกัน มันจะทำให้บิวมันทำให้คุณพรุ่งนี้เนี่ย คุณจะแบบไม่ออกไปไหนตั้งแต่เช้าเนี่ย
โอเคเลยค่ะ
เพื่อจะรอดู Coffee Prince ตอน3 ทุ่มเนี่ย
ไปดูกันเลยดีกว่าเรามีสกรูปรวบรวมมาให้กันค่ะ
<laughs> ครับ ฮะ ฮะ
ครั้งที่ยังคุ้นเคยกันที่เธอกับฉันหวานซึ่งเป็นพิเศษ ก่อนจะเกินทนคนนิสัยเกเรที่มันหัก
หลังจากซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ Coffee Prince หรือรักวุ่นวายของเจ้าชายกาแฟ ซึ่งดัดแปลงมาจากนวนิยายเกาหลีขายดี ผลงานเขียนของลีซังมีได้มา on air ในไทย จนกลายเป็นกระแสโด่งดังเมื่อหลายปีก่อน จากนั้นไม่นานบริษัท TrueVisions ก็ได้ลิขสิทธิ์จากประเทศนี้เพื่อมาทำเป็นเวอร์ชั่นไทย โดยอยู่ภายใต้การดูแลของพี่บอยอรรถพลณบางช้าง Executive Producer
คือ storyline เนี่ย มันเป็นเรื่องที่คนไทยอ่ะชอบอยู่แล้ว แล้วก็วิธีการวาง พวกพล็อตอะไรต่างๆ ในเรื่องเนี้ยก็มีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Coffee Prince เวอร์ชันไทยน่าสนใจมากขึ้น คงหนีไม่พ้นการได้ผู้กำกับมากฝีมือแถวหน้าของไทย อย่างพี่ย้ง ทรงยศมาเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ซีรีส์เรื่องนี้ดูน่าติดตามมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของโปรดักชัน
ที่ถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องงาน production เนี่ยเป็นอันหนึ่งที่เรามั่นใจว่าเรากล้าพูดได้ว่าแบบว่าการที่เราเอาวิธีการ production แบบภาพยนตร์หมายถึงว่าการถ่ายแบบที่พี่บอยบอกว่าเป็นการถ่ายแบบกล้องตัวเดียว จริงๆมันไม่ใช่กล้องตัวเดียวครับมันก็ถ่ายกล้อง 1 กล้อง 2 กล้อง 3 แต่ว่ามันการ design shot มันจะดีไซน์เพื่อกล้องตัวเดียว แล้วเวลาถ่ายปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้ switching เหมือนการถ่ายละคร คือไม่ได้ถ่ายไปแล้วแบบตัดต่อไปเลย แสดงว่าไอ้ถ่ายไปแล้วฟุตที่เราใช้เอาไปตัดต่อเนี่ยมันจะเป็นการตัดต่อแล้วมีภาษาแบบภาพยนตร์ซึ่งมันจะมี dynamic หรือมันจะมี cinematic อะไรบางอย่างครับที่มันจะแตกต่างจากงานละครทั่วไป มันจะไปใกล้เคียงกับซีรีส์ฝรั่งที่เราดูในช่อง True หลาย ๆ เรื่องอะไรเงี้ยครับ อันนั้นเป็น part ที่ทาง production เนี่ยมั่นใจมากว่าเรายกระดับ คุณภาพงาน production ของทีวีไทยขึ้นไปอีกจุดหนึ่งครับ
หัวใจหลักอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือตัวนักแสดงที่จะมาเพิ่มอรรถรสให้กับคนดู แน่นอนว่ากว่าจะได้นักแสดง
อยู่นี่ครับผม
พี่เรื่องอะไรแอบชอบเขา
ใช่ครับ
แล้วเขาชอบเราไหม
เสน่ห์คือเขาเป็นคนที่รู้สึกยังไงคือแสดงออกอย่างนั้นครับ คือเป็นคนที่ไม่เก็บเลย โกรธ ก็แสดงออกมาชัดเจน โกรธมากอะไรเงี้ยครับ เสียใจก็เสียใจมากร้องไห้ออกมาเลยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หรือว่าดีใจก็ดีใจมาก คือเวลาที่เขารักใครก็จะรักมากรักจริงเลย แต่ว่าเวลาที่เขารู้สึกว่าเขาไม่แคร์ใครหรือเขาเป็นคนที่เขารู้สึกว่าไม่ต้องแบบว่าสนใจเนี่ยคือเขาก็จะปล่อยเลยอย่างเงี้ยครับ
คิดแรกกับเราปะเนี่ย
คือเขาก็จะมี character บางอย่าง แต่ว่าเราก็จะใส่ความเป็นตัวของตัวเองไปด้วยของความเป็นตัวเราอะค่ะ ฉะนั้นก็ไม่รู้สึกว่ามันแบบ รู้สึกอะไรก็คือก็เล่นพยายามจะเล่นให้ดีที่สุดโดยความที่ เป็น character ที่ เขามีไว้ให้อะค่ะแล้วก็ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไป
ใจของฉัน
แต่ผมรู้สึกว่าฮันกรเนี่ยเป็นบทที่ ไม่ซับซ้อนครับ เป็นคนที่ถ้ากับคนอื่นนะ คิดยังไงก็จะพูดอย่างนั้น ยกเว้นกับแฟนเขาคนเดียวก็คือจูนที่เขาจะมีอารมณ์ลึกๆว่าบางทีจะมีเชิงต่อกันอยู่ด้วยความที่เขารู้จักกันมานานอะไรแบบเนี้ย
นี้ของฉันหรือเปล่า
ดาต้าคิดว่าเสน่ห์ของจูนเนี่ยเขา บุคลิกเขาน่าสนใจอะค่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ ค่อนข้างมากแล้วก็มีความเป็นแบบ artist สูงแบบ เพราะเขาเป็นศิลปินแล้วเขาก็แบบว่าจะมีความคิดอะไรที่แบบ ค่อนข้างจะเด็ดเดี่ยวเหมือนผู้ชายอะค่ะในเรื่องของความรัก
ฉันได้ยินอยู่ไม่ไกลจนเกิน
ก็จะเป็นคนที่แบบเจ้าชู้ครับแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นคนที่คอยป่วนๆในร้านสมมติว่าในร้านเนี่ยเขาจะมีระเบียบดีทุกอย่าง แต่ตัวเราเนี่ยก็จะแบบคอยขัดเขาอะไรครับแบบ ไปจีบลูกค้าอู้งานหนีไปเที่ยวอะไรอาจจะเป็นเสน่ห์นิดนึงครับ
ผมว่าน่าจะอยู่ที่มันซื่อเบื้อ <laughs> มันไม่ค่อยรู้อะไรอะพี่มันฟังมันเชื่อใครมันก็ทำไปหมด แล้วมันจดอะไรไม่ค่อยได้มันความจำไม่ค่อยมีอะไรฮะซึ่งก็ตรงกับตัวผมเหมือนกันฮะชีวิตนี้แต่ชีวิตจริงผมฮะ
แนนในเรื่องเนี่ยแทบจะเป็นตัวป่วนเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่า คือเป็นคนที่แบบเหมือนกับเป็นคนที่ปากกับใจจะไม่ตรงกันค่ะ
นอกจากนี้ในซีรีส์ Coffee Prince เวอร์ชั่นไทย พี่ย้งยังได้เพิ่มตัวละครต่อพนักงานเสิร์ฟซึ่งรับบทโดยหยีแชมป์ Coffee Master ซีซั่นแรกมาด้วยค่ะ
นะบทบาทนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่ รู้ความลับของนางเอกทุกอย่างนะครับ แล้วก็ คอยติดตามคอยรู้ข่าวนางเอก รู้ว่าเข้าใจนางเอกที่สุดแล้วอะฮะ
ด้านเพลงประกอบซีรีส์ Coffee Prince ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะมาช่วยสร้างสีสันมากขึ้น ซึ่งจะมี 2 เพลง ได้รักเธอก็พอแล้วของแพรว AF8 และเพราะเธอคนเดียวของเต๋า AF8 เช่นกันค่ะ โดยในวันพรุ่งนี้นะคะ แฟน ๆ จะได้ชมซีรีส์ดัง Coffee Prince เป็นตอนแรกเวลา 21 นาฬิกา และสามารถติดตามชมได้ทุกวันพฤหัสศุกร์ทาง TrueVisions Asian Series ช่อง 64 ขอบอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
ของฉันหรือเปล่า และเธอจะรักฉันบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่คำถามไม่ใช่เรื่องราวที่อยากจะรู้ ยังมีตรงนี้ฉันได้ยิน อยู่ไม่ไกล